ร้องไห้เลยไหม
นี่เหรอ
ยังเหรออ๋อ
เอางั้นเดี๋ยวแม่
ร้องไห้ประกาศทำซีซั่น3มาเหรอ
โอ๊ย
ซีซั่น3เราจะเล่นไปเราตัดสินใจละ
จนถึงซีซั่น15
เล่นกันไปจนแก่ไปข้าง
เราจะตายกับ Pit Babe คะ อะไรนะลูก
ลงละ
ขอบคุณนะคะ
ให้นิด
ขอบคุณค่ะ เหมาะกับพี่ที่สุดใช่ไหมคะแต่ไม่เหมาะกับไอ้พวกข้างหลังทั้งหมดนี้เลยเนอะเหมาะกับพี่อยู่คนเดียว
นุ่นอยู่ข้างริวแล้ว
เออไมค์มันอยู่ที่ช่วงเอวไหมฮะ
ใครก็ได้เอาไอ้นี่ไปเก็บนะเกลียดมันอะ พร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ใจหายแน่นอนทุกคนใจหายเนาะเพราะมันอยู่กันมาเนิ่นนานเลย
ใช่ ใจหาย
ก็วันนี้เป็นวัน Final EP สำหรับ Pit Babe The Series ซีซั่น2นะคะ จากที่เราได้สนุกกันมาในซีซั่น1เนาะแล้วเราก็ยังรู้สึกติดใจอยากอยู่ด้วยกันต่อเราก็เลยยื้อมาแต่งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกรานะคะ ในที่สุดแล้ววันนี้ก็มาถึงก็เป็นวันสุดท้ายของ Pit Babe The Series กันแล้ว ก็ถามใจหายไหมใจหายไหมคะ
หายไปนานละ
<laughs> ก็ใจหายเป็นเรื่องธรรมดาค่ะเพราะว่า เราอยู่กับตัวละครทุกตัวใน Pit Babe มาตั้งแต่อ้อนแต่ออกตั้งแต่เริ่มต้นอย่างพวกพี่ก็จะอยู่กับโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่วันแรกของการที่แบบไปอ่านเจอ Pit Babe แล้วก็ชอบแล้วก็ไป ขอซื้อมาทำแล้วก็มาคัดตัวเด็กๆมาจนอยู่กันมา2 ปีกว่าวันนี้ ก็ผูกพันแล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบ วันนี้มันจบแล้วแต่ก็ไม่เศร้ามากค่ะเพราะว่าก็ยังต้องรบราฆ่าฟันกับพวกมันไปอีก ในโปรเจกต์อื่นๆกันต่อไปตอนนี้ก็ยังรบราฆ่าฟันกันอยู่กับโปรเจกต์ต่อๆไปกันอยู่ค่ะเพียงแต่ว่าโอกาสในการที่เราจะได้เห็นแบบ13คน เต็มๆแบบนี้บนเวทีก็คงเหลือไม่เยอะแล้ววันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของในประเทศไทยด้วยซ้ำมั้ง เพราะว่าเดี๋ยวก็ถ้าจะเหลือก็คงเป็นเรื่องการเดินทางไปงานแฟนมีตในประเทศต่างๆที่จะมีโอกาสได้รวมตัวกันแบบนี้อีกแต่ตอนนี้ก็ เราก็ต้องแยกย้ายกันไปทำงานอื่นๆตามหน้าที่ของตัวเองกันแล้วค่ะ
พี่เอสนะคะ <laughs> กับเพราะเราร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยเราแสดงด้วย
อือฮึ
ไงคะกับน้องๆ
พี่ว่ามัน คือช่วงเวลาที่ผ่านมาเราคิดว่าพวกเราทุกๆคนทำเต็มที่แล้วล่ะครับ แล้วก็เรามีความสุขกับโปรเจกต์นี้เต็มที่แล้ว คือซีซั่น2ถือว่ามันเหนือความคาดหมายแล้ว มันเหมือนโบนัสสำหรับ พวกเราทุกๆคนด้วย ไม่เฉพาะแค่คนดูอะครับสำหรับแบบน้องๆทุกคนพี่เชื่อว่า ทุกคนผูกพันแล้วก็คิดถึงความเป็น Pit Babe พอตอนที่เราประกาศว่าเราจะทำซีซั่น2ขึ้นมาอะไรเงี้ย มันเหมือนกับ แค่ได้ทำก็น่าจะคุ้มแล้ว พี่เชื่อว่าน้องๆทุกๆคนอะไรเงี้ยรู้สึกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราแค่ มาส่งตัวละครกันเนาะแล้วก็มามอบความสุขให้กับแฟนๆ อีกครั้งหนึ่งในฐานะ Pit Babe Family อะไรเงี้ยครับ
เพราะในโซเชียลก็มีแอบแซวเหมือนกันว่าเอ๊ะจะมี สามอีกไหม
อันนี้ตอบได้เลยเพราะน่าจะไม่แล้วล่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วน้องๆล่ะคะรู้สึกไงบ้างพอเดินทางมาถึง สุดท้ายแล้ว
เอาเปิดจากไหนก่อนคะ
นี่น้องน้องเล็กน้องเล็ก
อ่ะ
น้องเล็กน้องเล็ก
สวัสดีครับ
อันนี้เล็กไป อันนี้เล็กไป เรา
อย่าสิ นี่คนนี้นะ
อ๋อ
น้องเล็กอะ
น้องเล็ก
สวัสดีครับ เป็นไง
ก็ อยู่กันมายาวนานมาก กับ2ซีซั่นนะครับ ก็ ทุกตัวละครก็มี ความสัมพันธ์รวมถึง นักแสดงทุกคนแล้วกันที่เรา อยู่รวมกันมาแบบ ยาวนานแล้วก็ ไม่อยากให้มันจบ แต่ก็ ซีซั่นสุดท้ายแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
ไม่เราเรียกว่าเราแยกย้ายกันไปเติบโต แล้วเราจะกลับมารวมกันอย่างยิ่งใหญ่
เฮ้ย เอาแล้วนะแม่
ไม่ไม่ไม่
เอาแล้วนะแม่
ไม่ไม่ไม่
ทดลอง
หมายถึงว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วมันจะ
ตัวใหญ่
นี่
ในวันที่ไอ้ภูกลับมาเป็น CEO
กลับมารวมกันตัวใหญ่กว่าเดิม
ผมงอกอ่ะ
อ่ะพี่เวฟค่ะ
ก็ เอาตรงใจหายครับเพราะว่ายังจำวันที่เรามายืนตรงนี้ได้ วัน EP แรกซีซั่นแรกอ่ะ
ซีซั่น
ก็เหมือนเป็น จุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นจุดที่เราจะส่งตัวละครกลับไปสู่โลกของเขานะครับ ก็ ผมพยายามไม่พูดเยอะ <laughs> ผมไปไวมาก ก็พวกเราถือว่าเติบโตกันมา เป็นกลุ่มก้อนที่แข็งแรงมากแล้วก็ผ่านอะไรกันมาเยอะมาก พอดีกว่าไป คนต่อไปดีกว่าพี่สายเลย เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ makeup อีกที่มันไหลเลย
ก็ ใจหาย ก็ใจหายแหละครับ ใจหายแล้วก็ทุกคนน่าจะความรู้สึกเดียวกันที่รู้สึกว่าวันนี้มันมาถึงวันนี้ที่วันสุดท้ายแล้วเหรออะไรเงี้ยแต่ก็ มันก็คงเป็นความรู้สึกที่เวลาเรามองย้อนกลับไป มันก็จะเป็นผลงานที่พวกเราคงคิดถึงอยู่ตลอด เพราะว่ามันมีความผูกพันเป็นตัวละครที่พวกเราอยู่กับมันนานที่สุด น่าจะแบบว่า
3 ปีอะ
3 ปี 3 ปีอะไรเงี้ยครับก็รู้สึก ใจหายแล้วก็คงคิดถึงบรรยากาศในกองที่ทำงานร่วมกันครับ
ครับผมก็จำได้ตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์ครับตั้งแต่ cast บท Pit Babe กันมา แล้วผมได้ไปดูคลิปที่แบบแฟนคลับเขาตัดต่อว่าแบบแต่ละคนการเดินทางเป็นยังไงบ้างผมรู้สึกแบบ ก็คงต้องพูดใจหายอีกรอบ เพราะว่า เราอยู่กับตัวละครนี้มาแบบเกือบ 2-3 ปีทำให้ผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะผูกพันกับตัวละครนี้ แต่ผมก็หวังว่ามันไม่ใช่แค่จุดสิ้นสุด มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆคนครับของแก๊ง Pit Babe ครับ
ก่อนที่จะไปที่คนอื่นสำหรับสองคนนี้อยากรู้ว่าตัวละครให้อะไรกับเราบ้าง มันทำให้เราเติบโตไปแค่ไหนหรือประสบความสำเร็จยังไงบ้าง
ปัญหาทำให้เราเติบโต
สำหรับผมอะผมตัวละครมันเปลี่ยนชีวิตผม ไปเลยครับ ตัวละครเจฟมันเหมือนทำให้ผมเติบโตขึ้นในฐานะการทำงานก็ตามหรือในฐานะการใช้ชีวิตครับ ผมรู้สึกว่าได้เรียนรู้กับตัวละครเยอะมากครับ
ก็เช่นกันครับบางมุมมอง บางอย่างที่ตัวละครแบบ ตัดสินใจหรือว่าคิดที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็มานั่งคุยกับตัวเองว่าแบบถ้าเป็นเราเราจะทำแบบนั้นไหมเราจะแบบตัดสินใจเหมือนที่ตัวละครเขาเลือกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าบางอย่างบาง เขาเรียกบางซีนก็ให้ ข้อคิดให้อะไรกับเราเยอะเหมือนกัน เปลี่ยนความคิดในบางมุมของเรา
ของผมก็เอาจริง ชาลีกับผมเหมือนแบบ คล้ายๆกันตั้งแต่ตอนเริ่มต้นที่เข้ามามันเป็นเหมือน จุดเริ่มต้นการเดินทางที่ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างหน้าบ้างเหมือนแบบที่ชาลีเนี่ยเขาเข้าไปหาพี่เบ๊บไปแบบ ไปยืมรถ ซึ่งจนตอนนี้ก็ มาจนความจำเสื่อมอีกรอบแล้วก็คือมันเนื้อเรื่องมันมายาวไกลมาก โดยวันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดเรื่องราวยาวกันขนาดนี้ ก็ ระหว่างทางผมว่าระหว่างทางมันเป็นประสบการณ์ที่สำคัญ ทั้งของชาลีและของผมที่ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ผ่านอะไรมากับ แก๊ง X Hunter แล้วก็ Red Racing นะครับนี่แล้วก็เคต้าด้วยอีกหนึ่ง <coughs> ใช่ไหม
เคต้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ K อ๋อ E T A อ๋อ K K ไม่ใช่
พี่หน่อย
ไอโยเซโอคุณคิม นั่นแหละครับ เราก็เลยมาเป็นแก๊งที่ มี คนมากมาย แล้วก็ดีใจที่วันนี้เราก็ได้มา ร่วมอยู่ด้วยกันในวันส่งลาครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับสู่นิยายกันทั้งหมดครับ
ผมก็ <laughs> รู้สึกว่าชีวิตเบบค่อนข้างคล้ายกับชีวิตผมก็มีผ่านเรื่องราวมาเยอะ แล้วก็ เขาก็เหมือนสู้อะไรมาด้วย แล้วก็ พอมาถึง Pit Babe ที่ผมได้รับโอกาสก็เหมือนเป็น EP 13 ของซีซั่น2นะครับ วันนี้จะจบด้วย Happy Ending แล้วก็เหมือนชีวิตผมที่ได้เกิดใหม่ ทำไมมัน เดี๋ยว voice มาได้ไหม
คนอื่นๆค่ะ
คนอื่นค่ะ อ่ะพี่ปิงนัทอ่ะปิงนัทอ่ะ
โอ้โห
อะไรเนาะ
ก็รู้สึกว่าได้ทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาอย่างดีแล้วครับ ก็หลังจากนี้ก็คืออยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำตลอดไปว่าครั้งหนึ่งเคยได้รับบทคุณพีทได้เล่นซีรีส์ Pit Babe The Series ครั้งแรกในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงขอบคุณครับ
ก็ใจหายเหมือนทุกๆคนแหละครับ แต่ว่าอีกหนึ่งความรู้สึกหนึ่งก็คือจริงๆวันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็น EP สุดท้ายแล้วเนาะแบบเราไม่รู้ว่าแบบ EP สุดท้ายที่พวกเราแบบตั้งใจจะแบบถ่ายทอดตั้งใจจะแบบถ่ายทอดออกไปอะคนดูจะรู้สึกยังไงจะตื่นเต้นเหมือนกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะคนต่อไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
กาฟิว
โอ้โทษ
นี่ผมกับฟิลเป็นอยู่
นะคะ
ครับผม
ไม่อยากให้น้อง
เอาอยากให้นัทติง
ตัวละคร
อ๋อตัว
จริงๆก็เป็นคือสำหรับนัทอะก็จะเป็นเหมือนตั้งแต่ซีซั่น1กับซีซั่น2อะก็จะเป็นอีกคนละตัวละครกันเนาะสำหรับคริสเนี่ยก็รู้สึกว่าได้ในแง่มุมของแบบความตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่นในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะด้วยตอนที่เรา work แล้วแบบตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แบบว่ามีเป้าหมายที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วเขาแบบไม่สนใจอะไรแล้วก็ตั้งใจเพื่อให้ถึงทำทุกอย่างเพื่อให้ถึงเป้าหมายของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ตรงนี้มาปรับใช้ด้วย ถึงแม้จะมีเรื่องแบบความรักอะไรเข้ามานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยววันนี้ก็อยากจะให้รอติดตามครับว่าความรักแบบว่า sex partner จะจบลงอย่างไร
ใช่
ดีหรือร้ายหรือไปต่อ
ความรักจะทำให้เราหวั่นไหวหรือเปล่า หรือเรายังจะยังแน่วแน่อยู่เหมือนเดิม
ครับสำหรับผมคุณพีทก็อยู่ด้วยกันมา 2 ปี 3 ปีเหมือนกับทุกๆคน ก็อยากจะขอบคุณเขาที่ทำให้ผมได้แบบพัฒนาตัวเอง เป็นคนที่ดีขึ้นในฐานะนักแสดง แล้วก็ในชีวิตจริงผมก็ได้เรียนรู้การเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นครับ ขอบคุณครับ
โอเคอ่ะ
โอเค
ความรู้สึกวันนี้เรา
ความรู้สึกก็ครับก็เหมือนทุกๆคนแหละครับใจหายแล้วก็เราร่วมเดินทางกันมา 2-3 ปีแล้วอะไรเงี้ยมันก็แบบ วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายจริงๆหรอที่เราจะส่งตัวละครกลับไปสู่นิยายอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันคงมีหลายมวลความรู้สึกที่มันอาจจะโอ้ย
ใจเย็น
ยังมันอาจจะแบบ
ใจเย็นนะ
ใจเย็นมันอาจจะคงคิดถึงทุกคนในกองอะไรเงี้ยรวมถึงทีมงานที่ร่วมกันเดินทางมาสู่ EP สุดท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนตั้งตารอแล้วกันอย่างที่เราได้ตั้งใจทำงานไปอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนได้เฝ้ารอกับผลงานที่ทุกคนทีมงานแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูจริง ๆ แล้วก็ความตั้งใจนี้มันจะออกสู่สายตาทุกคนอย่างภาคภูมิใจแน่นอน
ครับผมสำหรับผมก็รู้สึกเอาจริงรู้สึกเศร้านะ ที่วันนี้ต้องมาส่งตัวละครแบบกลับสู่นิยายจริง ๆ แล้วก็ไม่มีต่อแล้ว ก็เลย
เอาจริงก็ดีใจที่ตัวละครเนี่ยได้ไปเติบโตในแบบของเขาในโลกของ Pit Babe ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็ อยากดีใจกับเขาด้วยแหละ ว่าแบบ ถ้าไม่มีพวก ตัวละครทุกตัววันนี้ใน Pit Babe เงี้ยก็คงไม่มี Pit Babe มาจนมันถึงวันนี้ครับ
ใช่ครับ
ให้อะไรกับเรา บ้าง
ให้อะไรเหรอคิมก็เป็นตัวละครที่เอาจริงไปอยู่ทั้งทีม Red Racing ทีมไม่ดีมาก่อน แล้วก็มาอยู่ทีม X Hunter ซึ่ง เป้าหมายของเขาก็ คงชัดเจนอยู่เสมอก็คือเป็นนักแข่งก็คือเป็น number one อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ มาปรับใช้ในชีวิตจริงก็คือเรา มีเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องของ การแสดงหรือว่าในเรื่องของการบันเทิงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราควรตั้ง goal แบบ short term long term อะไรอย่างเงี้ย ควรที่จะ เอามาปรับใช้ในตัวละคร ของคิมแล้วก็ชีวิตจริงของผม
ครับของผมก็ สำหรับตัวเคนตะเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนสะท้อนตัวเอง ว่าจริง ๆ แล้วเราเป็นคนยังไงนะครับเพราะว่า อย่างที่พี่ฉอดพีเอสได้บอกไปตอนแรกว่า ตัวละครทุกตัวเนี่ยมันสร้างมาจากตัวนักแสดงจริง ๆ ที่แบบว่าควบคู่กันไป ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเราได้มองกระจกอีกบานหนึ่งที่ได้แสดงตัวตนของเราออกมาว่าจริง ๆ แล้วเอ้ยเราเป็นคนแบบนี้นะแบบ หรือว่านิสัยที่เราแบบไม่เคยรู้ว่าตัวเอง หรือว่าไม่เคยมองตัวเองเลยว่าตัวเองเป็นยังไงครับก็ได้รู้แบบได้เรียนรู้จากตัวละคร
ครับ
ครับ
โอ้ sorry ครับ sorry ครับ กล้ามใหญ่ไปหน่อยครับผม
โอ้ยโห
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มาแล้ว
ไม่เมื่อกี้เห็นเพื่อนๆดูดึงเศร้าผมดึงขึ้นหน่อยเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยดีครับ เออ โอเคครับโอเค EP สุดท้ายแล้วสำหรับผมครับก็จริง ๆ ก็เหมือนที่เพื่อนๆได้พูดไปนะครับ ก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน แล้วก็แต่ว่า ต้องบอกว่าผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ร่วมประจนภัยไปกับเพื่อนๆตรงนี้นะครับกับพี่เอสพี่ฉอดกับทีมงานทุกคนนะครับ ก็รู้สึก ผมได้พูดตลอดเลยว่าตั้งแต่วันแรกที่ผมได้พูดตลอดเลยว่าตั้งแต่วันแรกที่ผมได้เข้ามาในโปรเจกต์เนี้ยคือผม happy ในวันแรกแล้วก็จนกระทั่งวันนี้แม้ว่ามันจะจบลง ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเศร้าใจอะไรนะครับ ผมรู้สึกว่าผมดีใจที่ผมได้เดินมาด้วยกันตั้งแต่แรก ผมรู้สึกว่าไอ้ความสุขที่ผมเก็บมา 2 ปีกว่าๆ2 ปีครึ่งเนี่ยผมว่ามันก็ worth it มันคุ้มค่าแล้วครับ ผมก็เลยว่าผม happy ดีนะครับ
ส่วนท็อปก็ น่าจะรู้สึกใจหายเหมือนกับทุกๆคนนะครับ เพราะว่าพวกเราก็อยู่กับโปรเจกต์นี้มา 2-3 ปีแล้วอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนพวกเราอยู่กันตั้งแต่ Boy Journey 1 มาตั้งแต่แบบร่วมกัน cast อะไรอย่างเงี้ยครับคือรู้จักกันตั้งแต่แรกๆเลยครับคือวันนี้มันเป็น EP สุดท้ายก็จริงแต่ว่าพวกเราก็คือ ก็ยังคงเป็น Pit Babe อะครับเพราะว่า พวกเราก็คงมีความทรงจำที่แบบทำร่วมกัน ก็ ถ้ามันนานไปแล้ว พวกเราก็แบบจะคิดถึงตรงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ วันนี้เป็น EP สุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้เล่นตัวละครนี้ แล้วก็หลังจากนี้ก็ทุกๆคนก็มีเรื่องที่ต้องไปเล่น แล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็ ยังไงพวกเราก็คือ Pit Babe ครับ อย่า อย่า
ตัวละครก็ได้ค่ะให้อะไร
ครับตัวละครนะครับของตัวท็อปโซนิกก็คือแรกๆอ่ะก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของท็อปเลยอะไรเงี้ยอยู่ที่เป็นเรื่องแรกในวงการบันเทิง ก็ครั้งแรกท็อปก็ไม่รู้ว่าแบบจะต้องเล่นหรือว่าแสดงยังไง แรก ๆ คือท็อปเป็นคนที่แบบตื่นเต้นง่ายอะไรเงี้ยก็คือพูดโลกพูดลนแบบพูดเร็วในบทในซีนอะไรเงี้ยครับคือหลังๆก็พอมาซีซั่น2ก็แบบมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นครับผม <laughs> ก็คือมีการแบบพูดช้าลงบ้างครับ ก็มีสติมากยิ่งขึ้น เพราะว่าแบบประสบการณ์เราก็มีมากขึ้นจากตอนแรกอะไรเงี้ยครับ
ไมเคิลครับ บทนอตก็ผมก็เป็นบทหนึ่งที่ผมรักมากนะครับ ผมคิดว่า นอตด้วยความที่นิสัยนอตมันเป็นคนแบบมีความเป็นเด็ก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 อะครับแบบว่าผมว่าการที่ผมได้อยู่กับ character นี้มันทำให้ผมได้กลับไปเป็นเด็ก อีกครั้งแล้วคือผมรู้สึกว่าการเป็นเด็กมันมีความสุขได้ง่าย มันทำให้ผมยิ้มง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเวลาที่เราอยู่ในบทนี้ระยะเวลา 2 ปีกว่านี้ผมรู้สึกว่าผมก็เป็นคนที่มีความสุขได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณบทนอตที่ทำให้ผมได้สัมผัส ความปัญญาความเอ๋อความบ้องอะไรเงี้ยอีกอะไรเงี้ยครับมันก็ดีครับ
ป๊อปลี
ครับ มิวด้วยไหม
อ่ะไปป๊อปลีมิว พวกแก๊งไม่มีคู่
ครับ ไม่มีคู่ แต่ก็มีหัวใจนะครับ
น่าแซวแรงอ่ะ
อันน่ะเดี๋ยวจะพยายามหาคู่
ครับก็ วันนี้ก็เป็น EP สุดท้ายของ Pit Babe นะครับ ก็ ผมว่างานเลี้ยงมันก็มีวันเลิกลาแหละ ก็อยากจะเก็บความทรงจำนี้ไว้ให้ดีที่สุดละกัน แล้วก็ ผมคิดว่าทุกคนก็เติบโตไปอย่างที่พี่ๆทุกคนพูด แล้วผมว่า ทุกอย่างมันจะเป็นประสบการณ์กับตัวเรา แล้วก็ผมว่ามันดีที่สุดกับพวกเราแล้วที่เราได้อยู่ในโปรเจกต์นี้ครับ
อ่ะครับ ก็รู้สึก ภูมิใจมากกว่าที่ได้เล่นตัวบทดีนี้ ซึ่งต้องบอกว่าการที่เราได้เล่นบทดี แล้วก็อยู่ในแก๊ง Pit Babe เนี่ยก็มีความรู้สึกดีใจ ถามว่าปลื้มมากไหมปลื้มมากที่ได้เรียนรู้จากหลาย ๆ คนเพราะแต่ละคนเนี่ยมีนิสัยต่างกัน เราร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน เราเครียดด้วยกัน เรามีความสุขด้วยกัน เราก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นความใจหายแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมมองว่ามันอาจจะอยู่ใน ฮาร์ดแวร์ฮาร์ดดิสก์ใน memory ความทรงจำดีๆของเราอะ
โอ้ฮาร์ดแวร์
ครับ
เป็นแบบย้อนยุค
ความจุเท่าไหร่ฮาร์ดดิสก์ความจุเท่าไหร่
USB
ครับ
8พอ
8 กิก
8 กิกพอ
ฮาร์ดแวร์ต่อ
มิว
ครับ
มิวก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Pit Babe คือสำหรับมิวเนี่ย Pit Babe มันไม่ใช่แค่ซีรีส์เรื่องหนึ่งอะครับ เหมือน Pit Babe ให้ทั้งพี่น้อง เหมือนด้วยความที่มิวเป็นลูกคนเดียวด้วยแหละ แล้วพอมิวมาอยู่ท่ามกลางพี่ๆน้องๆทั้ง 12 คน ก็เหมือนได้เจอครอบครัวใหม่ที่มีความสุขมากครับ ครับผม ตัวละครวิลลี่เหรอครับ ผมรู้สึกว่าตัวละครวิลลี่นี่ให้ความกล้ากับมิว ใช่ครับ เพราะผมอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้มีความกล้ามากเท่าตัวเขาอะครับ เหมือนพอได้มาอยู่กับเขาก็รู้สึกว่า เหมือน หามุมนี้เพิ่มให้ตัวเองได้ครับ
อ่า
ครับผม
ก็ ตัวละครดีนสอนให้ลีรู้จักคำว่าหนักแน่นกับเป้าหมาย คือมองว่าคือซีซั่นแรกกับซีซั่น2มันมีความแบบ เป้าหมายต่างกันอย่างซีซั่น2เนี่ยเป้าหมายก็คือต้องหนักแน่นกับสิ่งที่ตัวเองวางแผนไว้ แล้วก็ต้องทำให้สำเร็จ แล้วก็อย่างซีซั่นแรกก็คงให้ข้อคิดตรงที่ว่าแคร์คนรอบข้างให้มากขึ้น ไม่ใช่แคร์ความรู้สึกของตัวเองมากกว่า ครับ
คมหมดเลย
นี่ตัวละครให้แล้ว นี่ตัวละครให้แล้วนะ
เอาก็มันจริง ๆ อ่ะ ไปแล้วเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูต่อ
ครับของวินเนอร์ผมว่าไม่มีครับผมพูดเล่นผมพูดเล่นผมพูดเล่นผมว่าตัวละครวินเนอร์ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วว่ามันก็เป็น เด็กคนหนึ่งที่มันใช้ชีวิตแบบโลดโผนแล้วกัน แล้วมันก็ไม่ค่อยคิดอะไรอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันให้กับผมก็คือ โดย base ผมแล้วผมไม่ได้เป็นคนร่าเริงอย่างนั้น ผมไม่ได้เป็นคนดีด ผมไม่ได้เป็นคนมี energy มากๆเลย ก็ ขอบคุณวินเนอร์มากๆที่ เข้ามาเปลี่ยนชีวิตผมแล้วกัน จากเด็กที่ เคยเกือบจะแบบ จุดดิ่งของชีวิต ก็ รู้สึกมันก็มาเพิ่มสีสันให้กับชีวิตมากๆครับ ครับ
อ้าว
ครับ
เหลืออีกคนนึงครับ
เหลือป่าเอส
ป่าครับ
โทนี่ครับ
โทนี่
ตัวละครนี้ให้อะไรกับคุณครับ
ตัวละครนี้
ตัวละครครับ
นี่คือหลอกตายละ โทนี่เหรอ โทนี่จะให้อะไรใครได้ โทนี่เหรอ สำหรับพี่อะ โทนี่เป็นตัวละครที่อาจจะไม่ได้แบบ มีแง่มุมมองอะไรที่มันดีๆ หรือเป็นประโยชน์เนาะแต่ว่า มันไม่ได้มีในมุมนั้นนะครับ ก็เป็นตัวละครที่เป็นแบบ เป็นจุดเริ่มต้นอะไรหลาย ๆ อย่างของเรื่องราวละกัน เพราะนั้นนั่นคือสิ่งที่โทนี่ให้แต่ว่าสำหรับพี่อะ โทนี่ทำให้ โอเค ก็โทนี่ทำให้พี่ได้กลับมาแสดงละครอีกครั้ง ครับก็ได้กลับมาทำอะไรที่เคยทำอีกครั้งหนึ่งทั้งที่คิดว่าแบบ คงไม่ได้ทำแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ ที่สำคัญ Pit Babe คงทำให้พี่รู้สึกว่า พี่มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็เราได้เรียนรู้ ความสัมพันธ์ในอีกรูปแบบหนึ่ง พี่อาจจะมีแค่ ครอบครัว เพื่อนร่วมงานในออฟฟิศอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้มันเป็น อีกรูปแบบหนึ่ง ก็ ดีครับ ฮึบ ฮึบจบเถอะ
พี่เตอร์เชิญ
อ้าว
มาแล้วก็ไม่บอกด้วย
ปีเตอร์ครับ
พีเตอร์ปลอมตัว
สวัสดีครับปีเตอร์มาปลอม
เชิญค่ะ
มาเลยครับ
ทำไมดีครับ
ตัวนวลหน่อยดิพี่
ช่วงนี้ต้องปลอมตัวค่ะ
ครับ
ครับผม
กับความสำเร็จ2ซีซั่นเลยมีอะไรอยากแบบบอก คุณผู้ชมแล้วก็น้องๆไหม
บอกโอ้โห <laughs> บอกงี้ก็ได้ครับ คือ ผมโชคดีที่มีโอกาสได้ทำซีรีส์วายเรื่องแรก กับคนที่เขาเรียกว่ามีอะไรนะ มีความตั้งใจกับมันมากๆอย่างพี่ฉอดหรือทั้งทีมเนี่ยครับ โดยการที่ผมก็เรียนรู้ไปกับทุกคนนี่แหละในการทำซีรีส์วายเพราะผมก็ไม่เคยทำเนี่ยครับ แล้วก็ เป็นประสบการณ์หลายๆอย่างเลยครับ รวมถึง เรียนรู้เรื่องการทำซีรีส์วายเรียนรู้การทำกับนักแสดงใหม่ๆแล้วก็เรียนรู้ที่จะ คิด ไปกับทีมว่าเอ๊ะมันจะเป็นทางไหนดีเงี้ยครับก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ มีโอกาสได้ทำซีนรถด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นใช่ไหมอยู่ๆใครจะให้คนมาทำอยู่ๆให้ผู้กำกับมาทำหนังรถแข่งได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ง่ายอะไรเงี้ยครับ ก็ขอบคุณครับที่ให้โอกาสให้โอกาสผมได้ทำ หลายๆอย่างที่ไม่เคยทำเลยแล้วก็สนุกมากครับ
แต่นี้ก็พร้อมที่จะทำอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เคยทำ
กำลังเป็นอย่างนั้นอยู่ กำลังผีอยู่ครับ ครับ
พี่ฉอดค่ะบอกน้องๆหน่อยความตั้งใจของเขาค่ะมีอะไรอยาก
ช็อตนี้แหละแม่ช็อตนี้แหละ
สุดท้ายก่อนที่จะให้ spoil
เอาแล้ว
ท
ำไมต้องเป็นพี่ล่ะ
ทุกคนเตรียมฮึบ
ไม่เอาดิ อะไรนะคะคำถามคืออะไรนะ
มีอะไรอยากบอกน้องๆไหมคะ
มีอะไรอยากบอกล่ะคะ
คำถามปลายเปิด
ฮะ
คำถามปลายเปิด
เปิดก๊อก
ก็แปลกดีค่ะ ที่ไม่เคยคิดว่าอยู่ๆมาวันหนึ่งจะมีแบบ ลูกชายตัวโตๆทีเดียวถึง 13 คน แบบนี้ ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับพวกเขา ก็ ครบรส มีทุกอย่างนะ มีโกรธมีโมโห <laughs> มีห้องเย็นมีด่ากัน มีซาบซึ้งน้ำตาไหลประทับใจชื่นชมพวกมันมีแบบครบทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ ในช่วงวัยหนึ่งซึ่งเราอาจจะทำอะไรมาเยอะมากจนคิดว่าแบบ ทำมาหมดแล้วอะไม่น่าจะมีอะไรที่อยากจะทำอีกอะไรเงี้ยแล้วอยู่วันหนึ่งก็ ค่ะจบ
ตัดหมดเลย
จำง่ายๆอย่างนี้ได้ไหมอยู่วันหนึ่งก็มีโอกาสค่ะที่ได้มาเจอกับ สิ่งเหล่านี้แล้วก็งานใหม่ๆที่ตื่นเต้น Pit Babe เป็นอะไรที่พวกเราตื่นเต้นมากเพราะว่าซีรีส์วายเรื่องแรกใช่แล้วซีรีส์รถแข่งเรื่องแรก ได้ทำงานกับ พวกนี้เป็นเรื่องแรกทำงานกับพี่เตอร์มันเป็นอะไรที่แบบแรกๆไปหมดเลยจนทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วเรายังไม่แก่เว้ย <laughs> เรายังมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำอีกตั้งเยอะแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้แบบลุกขึ้นแบบรู้สึกแบบมีชีวิตชีวากับชีวิตมากขึ้นถ้าเกิดบอกว่าจะให้พูดอะไรกับไอ้พวกนี้ก็ต้องบอกว่าพวกแกเก่งมาก
เดี๋ยวมันจะดี
บอกว่า พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
จำไว้นะ
จำไว้นะพูดแล้วนะ
ค่ะ
spoil กันหน่อยแล้วกัน EP สุดท้ายค่ะ
spoil EP สุดท้ายพี่เอแล้วกันค่ะ
เราจะได้เห็นอะไรยังไงบ้าง
Happy ending ครับ
ก็คืออมยิ้ม
ให้มันรู้ๆกันไปเลยและ
คือ
และ happy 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 ไม่ใช่ happy เฉยๆ
คือ จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของการสร้างซีรีส์อะครับมันก็คงเป็นเรื่องของ สร้างสรรค์งานให้ทุกคนคนดูของเรามีความสุขอะเพราะฉะนั้นพี่คิดว่า ในตอนสุดท้ายของ Pit Babe สิ่งที่เราอยากจะมอบให้ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่แบบติดตามพวกน้องๆมาตลอดแบบเกือบ3ปีอะไรเงี้ยพี่ว่า อันนี้คือของขวัญจากพวกเรา มันก็จะ มีซีนที่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นของขวัญจริงๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนที่ได้ชมในโรงหนังวันนี้เป็นคนกลุ่มแรกนะครับมีความสุขรวมไปถึงแบบ ทุกๆคนที่จะได้ชมในคืนนี้ นะครับก็ พี่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในซีนนั้นมันคือความสุขที่ทุกๆตัวละครเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆตอนที่เรากำลังถ่ายทำกันมาแล้วพี่คิดว่า มันจบแบบอื่นไม่ได้แล้ว ครับ
ทุกคนได้รู้ว่า happy
<laughs> สบายใจแล้วนะคะ
นอกจากนี้เดี๋ยวน้องๆแต่ละคนก็จะมีผลงานให้ได้ติดตามกันด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวถามแบบนี้ได้ไงอ่ะ ถามแบบนี้เดี๋ยวมันบีบคอพี่
ไม่ที่
มีแน่นอนครับ
แน่ๆเดี๋ยววันศุกร์หน้าค่ะ ก็จะมีทีมหนึ่งที่เป็นแบบฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุด
ออกสตาร์ทอีกครั้ง
ก็จะเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็สิงสาราตายก็จะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวในปีหน้าตอนนี้เราก็กำลังทำงานของปีหน้ากันอยู่ก็เดี๋ยวก็คงจะรู้กันว่าปีหน้ามีอะไรบ้าง
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป ยืนหน้ากระดานกันดีกว่าเด็กๆพีเตอร์เชิญครับ
พี่จอดตรงกลางเลยครับ
พี่ พีเตอร์มา มึบกันสูง มากระดานไหม พี่ปิงพี่นัทกันมา
โชคดีนะพี่จริงน้ำสูง
ขอภาพนิ่งกล้องนี้หน่อยนะคะ1 2 3พี่นัทเอาหัวออกมาหน่อยนะคะ
หมายถึงว่าให้พี่นัทถอดหัวออกเลยลูก
1 2 3โอเคค่ะ
ขอภาพนิ่งกล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ ขอกล้องช่องวันค่ะ
ผมมือให้ผมไง บ๊ายบายนะคะ1 2 3
โบกไว้โบกไว้ ขอกล้องข้างล่างอีก